คำต้องห้าม
อ่า
คนแพ้ต้องกินแจ่วบอง
อ่าได้ยังตึกโต๊ะตึกตึกเสียงอะไร
กอง
ถูกต้อง
อย่างกองนี่ยังไง
กองคือตึกต้น
ยังไม่จบกับสุภาษิต
อ่ะ
จับปลาขึ้นเขา
โดนโดน
ภูเขา
กินกินก็ได้
โอ้โห โอ้ย สวัสดีครับวันนี้พวกเราช่อง
แปะ
FADSAYONG Channel
โอเคเฮ้ยหยอกอย่างแล้ว
อะไรเนี่ย
วันนี้เราก็ได้เปลี่ยนพื้นที่มาถ่ายบ้านของคุณบรรทอนนะครับก็คือ
ครับผม
บ้านเขาคือเป็นบ้านใหม่อะเนาะ
อืม
ก็เลยสะอาดอย่างนี้แหละ
<laughs>
แล้วคอนเทนต์ของเราวันนี้ก็คือ
คำต้องห้าม
อ่า
อ่า
กติกาของเรานี้ไม่เหมือนแต่ก่อนเรามีห้าคนใช่ไหมเราจะให้ผัดวนไปเรื่อยๆเออใครที่ตายคนแรกอ่ะต้องผัดให้คนต่อไปมาเล่นต่อหรือคือจะเล่นให้ตายสี่คน
อ่า
คือเราจะมีคนเป็นกรรมการ
ใช่
แพ้โดนตีนเหยียบหน้า
ชนะ
ชนะโดนหน้าเหยียบตีน
ไม่
ฮะ
คนแพ้ต้องกินแจ่วบองครับอีก
อ่าได้เริ่มเลยตาแรกไอ้ฟุกเป็นกรรมการเริ่มคนแรกเลย
กรรมการ มาแล้วแปะแล้วเริ่มได้
มา อ่ะเริ่มมาเริ่ม สามนาที
ปกติมึงอาบน้ำมึงใช้ขันหรือฝักบัว
ใช้ฝักบัว
ถามไอ้ต้า
อ๋อโอเค
<laughs> โลกโลก
ใช้มือ
ใช้มือทำอะไร
ใช้มือ
ใช้มืออาบน้ำไง
อ้าวโดน
อ้าว
ไปแล้วหนึ่ง
ไปอาบน้ำ
อ้าวกูได้กูได้หนึ่งแต้มใช่ไหม
โอ้โหทำไม
ไอ้บาสได้หนึ่ง
มัน
ทำไมมันง่ายจังอ่ะ
ไอ้บาสได้หนึ่งแต้ม
แล้วในที่บ้านนี่มีเครื่องปรับน้ำน้ำอุ่นไหม
ตายแล้วตายแล้ว
มี
มีด้วย
เอ้ยไม่มีที่บ้านไม่มี
อ๋อโอเคยังอยู่กับอาบน้ำอยู่เนี่ย
ไม่ถามกูเลยกูไม่รู้เลย
ฮะและอาบน้ำ และอาบน้ำนี่มันคือแบบก่อนจะอาบต้องทำอะไรบ้าง
อ๋อ ล้างหน้า ยังยังไม่ใช่บนหัวก็ยังไม่ใช่
หยิบผ้าขนหนูก่อนจะอาบน้ำหยิบผ้าขนหนูโอเครอดอยู่ตอนหิวน้ำมึงชอบกินน้ำอะไร
ไม่ใช่แล้วบนหัวกูไม่ใช่แล้ว
น้ำเปล่าแล้วบ้านไอ้ต้านี่อากาศหนาวไหม
อืมบนหัวกูต้องมีอะไรแน่เลย
กูปรับแอร์ไปแล้วแต่แรกแม่งยี่สิบห้า
เออ
กูปรับเป็นยี่สิบเจ็ด
แล้วตอนตอนยี่สิบห้าอากาศเป็นไง
อุ่นเนาะ
เย็น
โอ้โห
ไอ้โบ๊ทได้อย่างนี้
ไม่แต่กูได้เป็นหนึ่งแต้มแล้วไง
ไม่แต่บนหัวกูคืออะไร
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วเนี่ยเฮ้ย
บนหัวกูคำว่าอะไร
คำว่ารักนะ
君の虜に。
ยังไม่รู้บนหัวกูเลยเนี่ย จะให้แอร์มันเย็นแต่มึงต้องทำไง
คำบนหัวกูต้องคำนี้แน่เลย
คำอะไรอ่ะ
อืมกูจะพูดว่าไงดีวะ
หมดเวลาแล้ว
อ้าวอันนี้รู้ไหมคำตัวเองคืออะไร
คำว่า แอร์
ไม่ใช่
มึงคำว่าอะไร
ของกูน้
น้ำเย็นเปิดเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่ะของกูคำว่านี่เหรอ
เปิด เอามึงขอ
คำอ่ะ
ำฮะคำอะไรล่ะ
กูไม่รู้อ่ะ
โคกเลย
โค้ก
น้ำโค้กเนี่ยเหรออ๋อเปิดน้ำโค้ก
เออกูกะไอ้โบ๊ทกะโดนคนแรกเลย
โอเค
ตอนนี้ไอ้โบ๊ทได้หนึ่ง
ของกูน้ำมายังไงเนี่ย
สองดิก็กูอยู่รอด
ไอ้บาสหนึ่งไอ้ไนท์หนึ่งไอ้โบ๊ทสอง
แต่ว่าหนึ่ง อ่าไปฟุกมาเกมต่อไปมา
กูลืมตากัน
ตอนนี้เกมที่สองนะครับทุกคน
เอาไปแล้วดิจับเวลาดิ
อ่ะ
จับเวลา
เดี๋ยวเวลาหนึ่งสองสามเริ่ม
ขำอะไรวะ
เหนื่อยไว้
ตอนนี้บ้านมึงเปิดแอร์เท่าไหร่
มองไม่เห็นนะ
เจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
มึงคิดว่าตอนนี้มันมันอากาศพอพอพอใจมึงยัง
อะ พอใจแล้ว
มันมันรู้สึกไงตอนเนี้ยรู้สึกไง
รู้สึกรู้สึกอบอุ่น
อ๋ออุ่น
อืมอบอุ่นเพื่อนเยอะ
อืม
หนาวมากเลย
อย่างตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะโต๊ะตึกเสียงอะไร
กอง
ถูกต้อง
เออ
อย่างกองนี่ยังไง
กองก็คือตึกต้น
กองก็คือตึกต้น
อะไรอ่ะ เหมือนไอ้กู ไม่คิดว่ามันจะกลับมาไอ้สัตว์
แย่แย่ อันนี้ถือว่ากูช่วยนะเลยนี่ไอ้เหี้ยไหนได้
ไม่เกี่ยวแต่ไหนเป็นคนชงอะไรได้หนึ่ง
ไม่ใช่อันไหนได้ได้คิวเลย โดนเลยดิ
เอาเลยเพื่อน
แต่แต่มึงหิวน้ำไหม
อ๋อต้องใส่แก้ว
ใช่ไหมล่ะ
เออ
มึงชอบน้ำร้อนหรือน้ำเย็น
น้ำร้อน
ตามเมื่อกี้เลยก่อนไอ้โบ๊ทได้คำว่าอะไรตามเมื่อกี้
ตอนเมื่อกี้มึงได้คำว่าอะไรก่อน
เอ๊ะ
ตามเมื่อกี้โบ๊ทได้คำว่าอะไร
คำว่า
โค้ก
เออใช่ไอ้โบ๊ทได้คำว่าโค้กก่อนจะกินโค้กนี่คือต้องทำอะไร
อ๋อ แกะ
แกะแกะเสร็จอ่ะ
ใช่
ลิน
ลิ้นลิ้นเสร็จปุ๊บ
ลิ้นใส่อะไรปกติกินโค้กมึงกิน
ใส่ขวด
กระ
ลิ้นใส่ขวด
ไม่ไม่ได้กระดกใช่ไหม
กระดกไง
อ๋อ
ปกติไม่ใส่
อืม
แก้วนี่ก็ไม่ลิ้น
ไม่ลิน
อืม
แล้วต้มมาม่าเนี่ย
ก่อนปิดไฟนี่ต้องทำอะไร
ก่อนปิดไฟ
อ้าวโดน
โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวเมงก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เมื่อกี้มีคำว่าเย็น
เออ
อันนี้อาจจะเป็นคำว่า
อุ่น เอาไม่เชื่อเราพูดอุ่นดิ
อุ่น
อ่าเรียบร้อย
มึงรู้ยังของมึงอ่ะ
รู้
ยังไม่รู้
อ๋อ
กูไม่เชื่ออย่างแบบตอนร้อนๆนี่
ตอน ร้อนๆนี่
รู้ไม่จริงเลย เอา
เอ้ามึงรู้ไม่จริง
เอาจริงว่ากูรู้แล้วเว้ยแต่กูพลาดพูด
ไอ้บอสบอกคำตัวเองไหม
แก้ว
โอ
เก่ง้ว่ะ
ไอ้โบ๊ทเอาใครไปบ้างวะไอ้ไนท์โดนไอ้บาสใช่ไหม
ว่ากูไม่ได้ฆ่าใครเลย
เออไอ้โบ๊ทได้อีกหนึ่งไอ้เจนได้ได้หนึ่ง
ไอ้บาสได้หนึ่ง
ไอ้บาสได้จากมึงใช่ไหม
ใช่ปิดไฟอ่ะ
ฆ่าตัวเองตาย
ไปกูไปเขียนต่อแล้ว
เอาสลับไปอยู่สองคนเหรอ
ไปหาตรงนี้แหละ
อันนี้ตาที่สามนะหนึ่งสองสาม
ถ่ายยังวะ
เวลาถ่ายรูปมึงชอบโพสท่าไงท่ายังไง
อย่างนี้
อ่าถ่ายที่ไหนดีกว่า
เออ
ทะเล
อะไรต้าชอบถ่ายคลิปที่ไหน
อ๋อ แล้วเวลาถ่ายรูปมึงชอบถ่ายที่ไหน
มึงชอบถ่ายคลิปที่ไหน
ที่บ้านมึง
นี่อยู่บ้านมึงเนี่ย
โอ้กูรู้แล้วคำกูว่า
กูยังไม่รู้
กูชี้อะไรมึงพูดอันนั้น
หัว
เอาไม่ได้เอาใหม่เดี๋ยวให้มาเล่นดู
อ่ะ
อ่ะชี้ปุ๊บ
ไอ้ไหน อันนี
อ้าวอันนี้อะไร
้ กูก็กลัวโดนเหมือนกันนะ
ไม่ไหวเลย
ลำโพงมันดัง
ลำพังมันเหงา
ถูกต้อง
อะไรอ่ะ
เวลาปวดขี้นี่มึงทำไง
โอ้โห
โอ้โห
เข้าห้องน้ำ
ชัดเลย
เขาทำอะไรเอ๊ยยัง
แล้วตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่เนี่ยเราเล่นเกมอะไร
อย่าบอกนะว่า
คำต้องห้าม
อ๋อ ชี้ปุ๊บตอบปั๊บมา
ให้ใครตอบอ่ะ
ใครก็ได้อยากตอบตอบเลยชี้ปุ๊บ
มัน
ม่าน
นี่
หมอน
หมอนนี่
สรุปอันนี้อะไร
ไม่
อ่ะอันนี้อะไรไอ้
อ่ะแล้ว
อันนี้ไอ้พวกนี้อะไร
โบ๊ท อันนี้อะไร
ขาตั้ง
โอเค
โอเค
มั่วแหละ
กล้องก็ได้
อุ้ย
ว้าวดิ
เอ้
กูรอด
ย
กล้องไว้ทำอะไร
ไม่ถ่าย
อ่ะกล้องไว้ทำอะไร ตอบดีถามว่าตอบดี
ไว้ถ่ายรูป
อ๋อกล้องไว้ทำอะไร
อืม
ถ้าอันนี้ก็ถ่ายไว้ถ่ายวิดีโอ
ไปหมดเวลาแล้วเพื่อน
อ๋อนี่ไง โทรศัพท์
หมดเวลา
อะไรวะกูกูจะเอาง่ายๆไปเลยเนี่ย
เอ้า
เหนียวอ่ะ
เริ่มที่กูอ่ะ
เออ
ถ่าย
ถ่ายเออถูกไอ้ตาได้สองคลิปไอ้บัสสอง
คลิป
กล่อง
ไม่
ง่ายเกินไปไอ้เหี้ยคนละสอง เอาแล้วใครออกทีเนี้ย
คนละสองคะแนน
เออแล้วใครออกอ่ะ
กูเขียนต่อ
ไปชุบเลยตีไปตีไปออกเลยตี
ที่ไปที่ไป
พี่มาคนออกไหม
ไปออกเลยตีไปออกเลยตีคะแนนพี่เยอะอ่ะ
หวยถูกกันหมดเลย
ยัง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 
ฮึบ
กูเอง
เอ๊
เอาเริ่มแรก
ไปครบยังเนี่ย
ไปคนละ
ทะเลภูเขาชอบอะไรอ้าวเรียบร้อย
ไวไป
ความเร็วแสงเห็นช้างขี้
ให้รีบตัด
อ่าไอ้ท่าเห็นช้างขี้
ให้รีบตัก
ไก่งามเพราะขน
คนงามเพราะแต่ง
อ่าไก่งามเพราะขน
ผลงานเขาแต่งภาษาอังกฤษได้ไหม
อ่ะได้เลยภาษาอังกฤษ
อ๋ออ่า ใส่กินไป
อย่างสีเหลือง
Yellow
มีด
มีดอีโต้
โอเคเก่ง
ยังไม่จบกับสุภาษิต
อ่ะมามามา
เขียนเสือ
เอาไม่เคยได้ยินอ่ะ
ให้วัวกลัว
ไอ้วัวกลัว
อ๋
เอ
อ่
อ
อ
ยัง
า
ยัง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 
จับปลา
ขึ้นภูเขา
โดนโดน
เดี๋ยว
ทำไม
ขี้ก็
อะไร
จับปลาขึ้นภูเขา
ภูเขา
ภูเขาเหรอ
ภูเขา ทะเลกูก็โดนนี่แหละ
โอ้โห
แล้วเวลาจะไปทะเลอ่ะ
นั่งรถ ฮะอะไรอ่ะ แล้วทำไมทำไมกูไม่เป็น ทำไมกูไม่เป็นทะเลภูเขากับเขาอ่ะ อะไรของมึงอะไรอ่ะไม่รู้หรอก
อ๋อ กูไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวกูนึกก่อน
ถ้ามึงเดาถูกให้ตีถีบหน้ากูเลย
ไป
ไป
ถูกถูก
ไปปิดกล้องแล้วก็ไปเขียนด้วย
อะไรอ่ะ
ไอ้บาสอะ
สี่ สี่
อ๋อกูจะให้เล่นทะเลกับภาษาอังกฤษเลย
เออใช่
ไม่ไม่ของกูมาไง
เวลาไปทะเลไง
ไปรถ
กูคิดในหัวกูเมื่อกี้ของกูกูว่าขาแน่เลยทะเลสี่รถของกูต้องขาของกูต้องขาแน่ๆกูคิดในใจแล้วไอ้เหี้ย
ไปไปนั่งไป
โอ้กูเดาไม่ถูกเลยคราวนี้ตันเลยคราวนี้
ตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่คุณต้าครับ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอะไรครับ
อืม
คำ
ครับแหละ
ต้อง
ต้องอะไร
ห้าม
โอเคก็ถูกแล้วนี่
โอเค
เออ ยังใหญ่สุภาษิตได้ไหม
ได้
ไก่งานเพราะขน
คนงามเพราะย้อมสีผม
โอเค อย่าง
หลักสูตรเดียวกูไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวไม่จบเรื่องทะเล
อืม
อย่างเกมเมื่อกี้
อืม
อ่ะไปทะเลนี่อย่างมึงมึงชอบกินอะไร
กินกุ้ง
โอเคอ่ะอย่างไอ้ไหนอ่ะ
อืม ซีฟู้ด
อย่างไอ้ต้า
ซีฟู้ด
อืมก็ผมถาม
ต้องคำตอบ
ต้องคำตอบ
ทำไม
มาถ่าย อาหารในร้านอาหารดีกว่า
อ่าได้เลยของกูไม่พ้นอาหารทะเลหรอก
อ่ากูพูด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 เมนูไปปุ๊บจัดเลย
ได้ได้
ผัดผักบุ้ง
ไฟแดง
โอเค
มันเล่นเหี้ย
ต้มยำ
น้ำใส
โอเค
เอาเหลืออีกคนนึงอะ
คะน้าอะไร
อย่าบอกนะวันนี้คือพริก
อย่า อ่ะแล้วมาไอ้ฟุกต่อ
อ่าเล่นกูกะเล่นกูทอดน้ำปลา
ปลากระพง อ๋ออ่ะแกงคั่ว
หอยขม โดนยัง
โดนแล้ว
โอเค
กะเพราไก่
ไข่ดาว
อ่าชานม
อร่อยอร่อย
เขาเขาเข้าใจต่อกันหมดเนี่ย
อืม
กูกูรู้แล้วกูรู้แล้วแต่กูโดน รู้แล้วรู้แล้ว
เล่นสี่สิบวิ
เมื่อกี้ไอ้ฟุกเมื่อกี้นายมันตอบว่าแกงคั่วอะไรนะ
อี
หอยขม
มึงจะ กูถามมันนะ
มึงอยู่บ้านนี่มึงชอบทำอะไรบ้างไอ้ตา
ต้มยำ
ต้มยำเนี่ย
อยู่บ้านชอบทำอะไร
นอน
ตอบมาสามอย่าง
นอน
อย่างที่สอง
เล่น
อ่า
ไอ้ที่โบได้กี่แต้มแล้วเนี่ย
มามันมายังไง
เล่นเล่นอะไรเล่นอะไรปกติชอบเล่นอะไรมั่ง
เล่นเกม
สามอย่าง
เล่นเกม
อ่า
เล่นบอล
อ่า
เล่นบาส
เออเล่นบาสด้วย
อืม หมดเวลา
ไอ้ไอ้โบทไม่รู้คำตัวเอง
จริง
นายฟุกรู้ปะ
รู้
อ่ะ
หอย
นี่
เฮ้ยอย่าไปอย่าไปใบ้
ชานม
ไข่มุก
นั่น
ไม่ได้
ไม่ก็ไม่ใช่ก็ไม่ได้ไงมันคือมุกเฉย
โอเคไม่เป็นไร
เฮ้ยกูกูคนต่อไปคนต่อไป
ไอ้ถ้ามันตอบไข่มุกแค่นั้นแหละกูได้สามแต้ม
เอากูว่ากลัวเขาว่าไข่มุกอ่ะสบายแล้ว
ๆมึงฉีกไป
เว้ย
ไอ้บ้าสมึงฉีกฉีกเกิน
เล่นมุกแกเล่นมุก
อ๋อเล่นมุกหอยขม
เล่น ให้ให้มันเล่นกันได้
หนึ่งสองสาม
มึงเป็นโควิดยัง
ถ้ามันขึ้นสองขีด
มึงเป็นโควิดยัง
หืม
มึงเป็นโควิดยัง
ยัง
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นายตายคนแรกแล้วมึงถามไอ้ตาว่าอะไร
มึงเป็นโควิดยัง
<laughs>
เขาว่าอะไร
ก็ออกมาดูดิ
เอาดูดิ
เอาดูดิ
โอ้ยมึง
<laughs>
โอ้เขาพูดติดปาก
โอ้โหไอ้เหี้ยคนตั้งคำถามเท่มากเลยเจาะจงกูเลย
ถ้าขึ้นสองขีดแล้วอ่ะเป็นอะไร
ไม่
ใช่ปะ
มีลูกมีลูก
เป็นอะไร
มึงก็มั่ว
สรุปเป็นคนติดโควิดยัง
โอเคไป ไม่มีใครฆ่าไม่ฆ่าตัวเอง
เอ้าโอ้โหไอ้เหี้ยอยู่ข้าแล้วอยู่ดีๆมันมาโควิดได้ไงวะ
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย
เอ้า
ทำไมเกมนี้มันจบไวยังอ่ะ
เหลือ เหลือเราสองคนอะ วัดเลยเปล่า เดี๋ยวเราพูดคำบนหัวนาย นายไม่คำบนหัวเรา
เอาดิ
โอ้
กูกลัวคำบนหัวตัวเองไงไม่รู้แต่กูพูดไปเนี่ย โง่
น่ะ
ยังยังยัง
เนี่ยไม่ใช่
ยังยัง
เหลี่ยม
อื
อื
ม
ม
จะบอกจะบอกจะบอก
มึงอยากให้ใครเป็นนายกคนต่อไป
ไอ้ไหน
โอ้โหฉลาดเลือก
เพราะ
ฮะ
เพราะอะไร
ไหนเก่ง
อืม
ให้ไหนเป็นอะไรนะ
นา
ยัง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 
ฮะ
ยังไม่ครบยังไม่ครบ
ยังยัง
ยังไม่ครบด้วย
เออ สรุปคือ
รัฐมนตรี
โอ้ ถูกต้อง
อืม
อืม ยังไม่ถามมันบ้างล่ะ
มันจะยิงยังไงเนี่ย
ห้าวิ
ก็ตอบตอบไปคือ
เวลาคนเป็นโควิดเดี๋ยวเขาไปไหนกันถึงเป็นถึงเป็นโควิดอ่ะ
อ้าว
นะ
ฆ่าตัวเอง
เอาขาตัวเองหมดเลย
ฆ่าตัวเองหมดเลย เฮีย
เป็น
เออ
ดูมึงเกลียดข้ามดิ
ไอ้เหี้ยไม่ต้องเกลียดเขามาฆ่าตัวเองอ่ะ
เชื่อตายที่ฆ่าตัวเองกันหมดเลยอ่ะ
ไอ้บ้าสได้คำว่าอะไร
เป็นมึงโควิดเที่ยว
โอเคเก่งมาก
เที่ยวที่ไหนเที่ยวที่ไหนเที่ยวที่ไหน
สรุปอะไร
อ่ะเยอะเที่ยวที่ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่เที่ยว
มันถามว่าอะไรเมื่อกี้
ปกติเป็นเป็นเป็นโควิดมึงชอบไปเที่ยวที่
คนเป็นโควิดเขาไปเที่ยวที่ไหนกัน
ไปเที่ยวพี่ว่าก็ได้เป็นไปเที่ยว
หรือเที่ยวที่ไหนล่ะ
ที่มึงจะไปวันนี้
ร้านเหล้า
เออตาย
เที่ยววันนี้
ไม่แต่ตอนนี้ใครคะแนนน้อยสุด
กูเองทำไมหรอ
เจียบองเจีย
จะบอก
เจียบอง
กูมีขนมของพระบิดามาให้มึงกินให้ให้กูนั่งกลาง
เอา
ไอ้เหี้ยตอนสุดท้ายแม่งฆ่าตัวเองอ่ะ
นั่งนั่งกลางนั่งกลาง
ขนมพระบิดา
อืม ฆ่าตายหมดเลยอะ
ข้าเอง
นี่มีขนมพระบิดามาให้มึงกิน
แล้วมึง
หนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชา
ช้อนชาพอเนาะ
หนึ่งช้อนชาเลยเอ้ยเห็นพกจับปลาขึ้นภูเขา
โอ้โห
กินกินก็ได้
โอ้โห
ไหน โอ้ย
โอ้ ว่ากูเป็นโควิดนะแต่กลิ่นแทรกเข้ามาเลย
ไหนอ่ะมานั่งดูบทลงโทษหน่อยดิ
ตัดไปหนึ่งช้อน
เต็มเลยเหรอ
ไม่เออ
เต็มเลย
หูมา
เฮ้ยเฮ้ยช้อนชาไม่ได้ครึ่งช้อนชา
มาเป็นตัวเลย
ช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะ
เหมือนเอาตรงว่าเหมือนขี้เลยเอาตรงเลยขี้พระบิดา
จริง คำเลยอร่อยอร่อย
โห มาเป็นตัวเลยนะ
มา
อันนั้นมึงรักกูปะ
ไม่รัก
ไม่ละไม่มีใครรักมึงหรอก
ไม่รักด้วยหรอก
แล้วเลิกคลิปนี้กูก็ไม่อยู่กับมึงละ
เฮียกลิ่นแม่งแรงว่ะ
โชว์โชว์กล้องหน่อยดิฮะรักกูปะโอ้โหกินเลยอะ
โอ้โหกลิ่นแรงไอ้ฟุกตักตักเข้าไปเลย
เอาเลย
หืม
มึงเอาเลยเอา
ไม่รักหรอ
ไปหนึ่ง
เอาเลยคนเดียว
จะบองพระบิดาแถมอ้วกอีกที
หนึ่งสองสาม
กินก็มึงไป
สภาพเหมือนเฮ้ยเอาเอาไปรีวิวหน้ากล้องดิเอาไปรีวิวหน้ากล้องดิ
มึง
กลิ่นแรงโคตร
นี่นะ
กินนรกจออ่ะจะ
เหมือน
ไอ้
บองอ่ะ
ขี้อ่ะ
เหี้ย
เอายังอ่ะ
เอาดิ
เอาดิ
เอาเลย
หนึ่งสองสาม
น้ำ แม่งกูชิมแล้วอร่อยมาก
อร่อยมากอืม
หมายถึงหนอนอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยไอ้เจ้า
จะบองพระบิดา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออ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 
คำเดียวคำเดียวกินน้ำเลย
เอา
หืมโอ้โห
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิเดี๋ยวเขาหาว่าบ้วน
เฮ้ย
ขอล้างมา
เดี๋ยวเขาหาว่าบ้วน
เฮ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโค้กติดเดี๋ยวโค้กติดนะ
เออเดี๋ยวเขาติดเดี๋ยวเขาติด น้ำหน่อยอันนี้น้ำหน่อย
เออค่อยๆกลืนเหมือนที่มึงบอกคนหนึ่งเขาค่อยๆกลืนนะหนู
เป็นเป็นไงมันมีมันมี
ไม่ได้บอก
นี่หนูค่อยๆกลืนนะอย่าอมอย่าอมไว้
อะไรครับเนี่ย
โอเคครับก็จบแล้วนะคลิปนี้
โอเคคลิปนี้ก็จบแล้วครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วย
อยู่ดีก็มาทำการตลาดให้พระบิดาเฉย
พระบิดา
จะบองจะบอง
ไม่เอาแล้วปิดเลยปิดฝาเลย
ปิดเลยถือไป ไปบ๊ายบายครับคลิปนี้
ปู้